ค่ะ โดนัท ดาราวรรณ ขันติวงศ์นะคะ ผู้สื่อข่าวภาคสนามของช่อง Amarin TV เอช ดี สามสิบสี่ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านโดนัทนะคะ คุณพ่อดูข่าวทุกเช้าเลย เหมือนซึมซับมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วโดนัทก็เลยรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเนาะข่าวในชีวิตประจำวัน ซึ่งเราได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านด้วย ว่าแบบข่าวเนี่ยมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราจะสามารถทั้งหาเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วก็ช่วยคนได้ หมายถึงว่าเราสามารถเป็นปากเสียงเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โดนัทสนใจว่าโดนัทควรที่จะแบบไกด์ให้ชีวิตของเราเนี่ยไปทางไหน แล้วก็มีมีเพื่อนคุณพ่อค่ะ เป็นคุณอา ตอนนั้นอยู่บกบหเป็นบกบหข่าวช่อง ทู โฟร์ ยู ค่ะ ก็เลยมีการชักชวนเข้ามาในวงการข่าว แล้วก็เลยเริ่มเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะทำให้มีโดนัทในทุกวันนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นอาชีพที่สบาย ไม่มีใครรู้ว่าข้อเท็จจริงแล้วของการทำงานภาคสนามต้องเจออะไรบ้าง โดนัทเองตื่นตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้ากว่าจะกลับบ้านในแต่ละวันถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้ว ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องพร้อมมาก เราเหมือนต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในการที่แบบเตรียมตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ โดนัทต้องคอยเช็คข่าวและมอนิเตอร์ตลอดเลย เพราะว่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันมีข่าวอะไรบ้างเข้ามา แล้วเกิดมีสถานการณ์อะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นสถานการณ์ด่วน เราต้องรีบไปทันที เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราต้องพร้อมตลอดเวลา ถ้าหัวหน้าโทรมาปุ๊บ เอ้ย มีข่าวนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งกราดยิงโคราช มันเป็นวันหยุดของโดนัทเลยค่ะ โดนัทไปชัยนาทกำลังเดินเที่ยวงานกับที่บ้านเลย งานกาชาดค่ะ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วตอนตอนนั้นเองมีเราคนเดียวที่จะต้องไปให้ได้อะไรเงี้ย โดนัททิ้งทุกอย่างเลยนะคะ กินข้าวกับพ่อเอ่ยครอบครัวเอ่ยอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นรถแล้วไปเลย ซึ่งของที่อยู่ในรถเราต้องพร้อมทำงาน ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงจากชัยนาทถึงโคราช ปกติแล้วประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้ แต่วันนั้นคือไวมาก มันต้องพร้อมอะค่ะ ร่างกายเราต้องตื่นตัวตลอดเวลา ต้องต้องเตรียมตัวที่แบบทั้งเสื้อผ้าเอ่ย อุปกรณ์การทำงาน ต้องเช็คข่าวอะไรเงี้ย ทุกอย่างต้องแบบรวดเร็ว แล้วก็ให้มันทันสถานการณ์ นั่นแหละค่ะ นั่นคือสิ่งที่แบบเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยก็คือในร่างกายของเราเอง อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน แล้วต้องมองว่าภาระของแต่ละคนต้องไม่เหมือนกัน อย่างของโดนัทอะ โดนัทไม่มีครอบครัวที่อาจจะไม่มีลูก ยังไม่มีสามีที่แบบเราต้องคอย protect ดูแลเขาอะไรเงี้ย เราก็จะเอาเวลาตรงเนี้ยมาให้กับข่าวได้ แล้วเวลาที่มีสถานการณ์อะไรอะ มันทำให้เราตื่นตัวที่จะไปแบบเนี้ย มัน มันก็สนุกไปอีกแบบนึงที่ ที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่า เอ้ย มันได้ทำอะไรเพื่อสังคมด้วย สนุกด้วย ชอบด้วย ออกไปเจอเพื่อนๆ เจอเหตุการณ์อะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้เราแบบคอยต้องแบบคิดแก้ปัญหาตลอดเวลาถ้าเกิดมันแบบมีสถานการณ์ที่เราไม่เคยแบบเจอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละวันเราเจออะไรที่มันไม่เคยซ้ำกันเลย นั่นแหละค่ะ มันคือความสนุกของที่โดนัทชอบ ปัญหาและอุปสรรคที่เจอแต่ละวันไม่เหมือนกันเลย โดนัทต้องรับมือ เช่นเราไปทำงานครั้งหนึ่งไปทำข่าว เราจะมีทั้งหัวหน้า มีทั้งทีมงาน ผู้ช่วยช่างภาพ คนขับรถ แต่ละคนเราไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในจิตใจอะเขาคิดอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องคอย control คอย คอยสังเกตในแต่ละอย่างของเขาว่ามัน มันมีปัญหาหรืออะไรหรือเปล่าที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะต้องแก้ปัญหาคอยใช้คำพูดในการที่จะแบบสอบถามเขาว่า เอ้ย ทีมเราเวลาทำงานเนี่ยถ้าเกิดปัญหาแล้วเราต้องช่วยกันนะ ถ้าเราไม่ช่วยกันเราทำงานไม่ได้ อย่างหัวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องคอยถาม คอย เราต้องฟังเขาแล้วจับประเด็นแล้วเก็ตให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาแบบบานปลายและยาวมาก นั่นคือสิ่งที่แบบโดนัทต้องคอยรับมือ ส่วนการทำข่าวลงไปพื้นที่ บางทีเราไปเจอคนที่อาจจะไม่พอใจในสิ่งที่ที่เราไปทำ เช่น เจอญาติของผู้ต้องหา เราไปสัมภาษณ์เขาให้เราได้ชี้แจง เรา เราเป็นผู้สื่อข่าวเราต้องให้ทั้งฝั่งผู้เสียหายและฝั่งผู้ต้องหาได้ชี้แจงในวัตถุประสงค์และหรือว่าข้อเท็จจริงของแต่ละคน แต่บางทีฝั่งของผู้ต้องหาเองเขาอาจจะไม่อยากพูด แต่เราไป ไปคุยด้วย แล้วมันเกิดปัญหา แล้วเราก็ต้องคอยระงับสติอารมณ์ตัวเอง แล้วมีคำพูดที่จะสื่อสารออกไปอะค่ะ ให้สถานการณ์ตรงนั้นมันไม่บานปลาย เนี่ยคือแบบปัญหาในแต่ละวันที่เราเจอคนมากๆค่ะ เราต้องคอยแก้อยู่ตลอด ต้องบอกก่อนว่าเป็นผู้สื่อข่าวมีทั้งประทับใจและไม่ประทับใจคือเยอะมาก แต่ละวันเราเจออะไรที่หลากหลาย อาชีพผู้สื่อข่าวเราเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนบางอย่างเราอาจจะไม่ได้เจอด้วยตัวเอง แต่ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน แล้วเราลงไปพื้นที่เราไปช่วยเขา อาจจะส่งสารไปถึงผู้ใหญ่ที่แบบเขาสามารถแก้ปัญหาได้ให้มาช่วยชาวบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีหลายเคสมาก ซึ่งแล้วหลายๆเคสที่โดนัทลงไปทำ เราได้รับแบบคำพูดที่มัน เติมกำลังใจให้เรา เช่นลงไปช่วยชาวบ้าน แล้วเขาได้รับการแก้ไขแล้วเขาก็แบบเอ้ยขอบคุณมาก ถ้าไม่ได้โดนัทเขาคงไม่ได้มีวันนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่มันทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันมันไม่ลืม มันเป็นหลายๆเหตุการณ์เลย อย่างบางครั้ง ไปทำข่าว แล้วเราได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่เคสหนึ่ง เป็นตำรวจอาสาในจังหวัดราชบุรี เขาทำจิตอาสามาแบบเป็นสิบปียี่สิบปีอะค่ะ แล้วเขามีความใฝ่ฝันว่า อยากจะได้รับใบประกาศจากมือของท่านผบตร โดนัทก็เลยประสาน ไปถึงท่านว่าแบบอ่ะมีผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ที่แบบมีพฤติกรรมแบบนี้ทำงานแบบนี้ แล้วเขาอยากอาจจะแบบเราเผื่อเราได้เติมกำลังใจให้เขาอะค่ะ ได้แบบรับประกาศนียบัตรจากมือท่านผบเองโดนัทก็ประสานไปแล้วก็อีกวันหนึ่งท่านโทรกลับไปต้นสังกัดของตำรวจนายนั้นนะคะ แล้วเขาโทรกลับมาหาโดนัทว่าเนี่ยท่านผบตรโทรมานะเออว่าเขาจะได้เข้าไปรับใบประกาศนียบัตรจากมือท่านอะไรเงี้ยขอบคุณโดนัทมาก ถ้าไม่มีโดนัทเขาคงไม่ได้ไม่ได้เข้าใกล้ชิดผู้บังคับบัญชาแบบนั้น จิตใจต้องแข็งแกร่งมากสำหรับอาชีพผู้สื่อข่าวภาคสนาม เพราะว่าถ้า เราเราแบบไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำงานยากมาก ถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ไม่มีน้อง เราไม่มีคนคอยป้อนข้อมูลให้ ไม่สามารถที่จะเข้ากับคนอื่นได้ ยากมากนะคะกับการที่จะได้ข้อมูลที่มันรวดเร็ว บางทีโดนัทเองลงไปภาคสนามเนี้ยค่ะ เจอสิ่งที่แบบบางทีอาจจะเจอคนที่เราไม่ชอบเนี่ย เราต้องแข็งแกร่งจิตใจเราต้องแข็งแกร่งมาก แต่อีกมุมนึงเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นโลกอะไรที่มันเยอะมาก อาจจะได้รู้จักคนแบบ หลากหลายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจนักการเมือง หรือแม้กระทั่งโดนัทไปทำข่าวชาวบ้าน เราก็จะได้เจอคนอีกอีกเจเนอเรชันหนึ่งอีกมุมหนึ่งอีกเขาเรียกว่าอีกสังคมหนึ่งเราได้เจอคนหลากหลายสังคมมาก ซึ่งโดนัทมองว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ ถ้าใคร ชอบตรงนี้โดนัทว่า มีความสุขกับอาชีพนี้ได้ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับใครที่จะติดตามโดนัทนะคะ ก็อาจจะติดตามกันได้ที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ ดาราวรรณ ขันติวงศ์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ถ้าชอบรายการข่าวโดนัทอยู่รายการทุบโต๊ะข่าวของช่อง Amarin TV สามสิบสี่ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ideadee TV ทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ